ทุกท่านค่ะ ถ้าเกิดว่ามาซื้อผ้าไหมสุรินทร์อาหารเช้า อย่าลืมมากินร้านนี้นะคะ ร้านวินสตาร์ เป็นเกาเหลาเอ่อ เกาเหลาอะไรนะ เกาเหลา แบบไหนมาดูกันนะมาดูกัน มาดูกัน ที่ท่านต้องมากิน นี่ไง นี่ค่ะ ต้องมากิน
เลี้ยงเอาถ้วยเอาถ้วยข้าวให้พี่เขาหน่อย
ลูกรอกใช่ไหมคะเรียกลูกรอกเนาะ นี่ค่ะเกาเหลา นี่ นี่ค่ะร้านแมว เรามาถามเจ้าของร้านที่แท้จริงดีกว่าปีนี้อายุสามสิบแปด สวัสดีค่ะอาม่า อาม่าใส่หน้ากากปิดหน่อย
โอ้
อ่า เจ้าของวินสตาร์ตัวจริงสวัสดีค่ะอาม่า
เออ
ขายมากี่ปีแล้วคะร้านนี้
โอ้สามสิบเอ็ดปี
สามสิบเอ็ดปีอาม่าอายุสามสิบแปด
สามสิบแปด
<laughs> ใครไม่มากินที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงสุรินทร์ใช่ไหม
มาไม่ถึงสุรินทร์
อ่า
ไม่รู้จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้
นี่เพราะอยู่หลังสถานีรถไฟเนาะนู่นสถานีรถไฟอยู่ตรงนู้นนะคะ ถ้ามาซื้อผ้าไหมสุรินทร์ต้องมากินเกาเหลาอะไรนะคะ เรียกว่าเกาเหลาอะไรนะ
เออเราลูกรอก
ลูกรอกอ่า ลูกรอกเป็นสูตรลับเฉพาะ
ใช่
มีที่นี่ที่อร่อยที่สุด
จ้า
เนี่ยเพราะว่าหนูมากินบ่อยไหม นี่ค่ะ
จ้า
ยามเช้านะคะ นั่งกินได้เว้นระยะห่างนะ ก็ตรงนี้สถานีรถไฟ ตรงนี้นะ แล้วก็ตรงมาแล้วก็เดินมาจากนี้ก็ได้นะคะ เดินมานี้แล้วก็
ตรงมาถึงทางบ้านเลย
อ่าแล้วแล้วก็ ตรงนี้เป็นสามแยกธนาคารกรุงไทย แล้วตรงนี้ก็เป็น จุดจอดนะคะ รถแอร์เอรถ รถตู้แอร์เอเชียที่จะบินไปสนามบินบุรีรัมย์นะคะ คือร้านคิดถึง แล้วก็มีเดอะช้างนะคะ ที่ใครเคยอยู่สุรินทร์ก็คือโรงสีเอ่อโรงภาพยนตร์ศรีสุรินทร์เก่านะคะ อ่า เดี๋ยวแพทย์จะให้ดูนะคะว่า เกาเหลาเป็นอย่างไรนะคะ อ่า ของหนูสั่งของหนูสั่งกินนี้นะคะ กินกินนี้แล้วก็
ธรรมดา
ทำเอาพิเศษวันนี้
เลย
วันนี้วันนี้หิวมากเลย ก็คือเอาลูกรอกแล้วก็ตับหมูสับนะคะ
จ้ะ
นี่ เขายังไม่ใส่น้ำให้ดูเลยยังไม่เห็นน้ำ ขายถึงกี่โมงหมดคะตอนนี้เดี๋ยวนี้ ประมาณกี่โมงหมดคะนี่ค่ะให้ชมให้ชมนี่นี่
เดี๋ยวสิ บ่ายโมงบ่ายโมง
นี่เดี๋ยวนี้บ่ายโมงแล้วนะ
แต่ไม่รู้นะหมดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ
ไม่รู้นะหมดเมื่อไหร่ก็มานั้นนะ
จ้า
แต่เมื่อก่อนนี้สิบโมงก็หมดแล้วนะ
อ่าสี
เดี๋ยวนี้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 ทำช้า อ่านี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ มากันได้ ระหว่างที่รอนะคะแพทก็เดินมาเห็นภาพที่ชุมนุมช้างนะคะที่เมื่อก่อนงานช้างจังหวัดสุรินทร์จัดที่อำเภอท่าตูมค่ะอ่าฉลองสองร้อยสิบสี่ปีเมืองสุรินทร์ในช่วงนั้นนะคะก็ประมาณสัก กี่ปีมาแล้วเนาะตอนนี้สุรินทร์
หกสิบกว่าปีแล้วเออ
หก หกสิบกว่าปีมาแล้วนะคะเพราะว่าปีนี้สุรินทร์จัดงานช้างปีที่หกสิบเมื่อปีที่แล้วนะคะภาพนี้ชุมนุมช้างค่ะนี่เห็นไหมคะ
จ้า
ดูข้างหลังก่อนภาพหาชมยากนะคะ นี่ค่ะอ่า นะ ให้ชมของเก็บบ้านอาม่าดีกว่าค่ะอาม่าเรียกอะไรคะเนี่ย
อะไรล่ะกงเปียนโตซือ
อะไรคะเนี่ย มันคืออะไรคะสมุนไพรเหรอคะ
ไหน
เนี่ยค่ะข้างบนเนี่ย
ข้างบน
ขี้
เป็นเหล้าเป็นอะไร เหล้าบ๊วย
อ๋อ แล้วนี่คืออะไรของอาม่าคะมีตำนานอะไรคะเนี่ย
อ๋อไอ ไอเห็นสวยก็ซื้อมาก็นั่นแหละ
ค่ะ อ๋อเห็นสวยก็ซื้อมาอ๋อคิดว่ามีตำนานที่นี่ อาม่าอาม่านี่มามาคนไหนคะเนี่ย
คนที่อุ้มสองคนนู่นน่ะ
นี่มา คน คนที่มาจากเมืองจีนเลยใช่ไหมโอ้ภาพนี่ไม่เคยรู้เลย
นั่นพ่อมาจากเมืองจีนไหม
พ่อพ่อที่นั่งอยู่มาจากเมืองจีน
ใช่อันนี้เกิดอยู่
อาม่าเกิดเมืองไทยแต่พ่ออาม่าที่นั่งอยู่มาจากเมืองจีนโอ้ภาพนี้หาชมยากเลยอาม่าคือคนที่นั่งอยู่เหรอคะ
เกิดเมืองไทย ใช่ แล้วพี่ชาย ใช่อุ้มสองคนผู้หญิงนั่นแหละ
คนคนที่ทำหน้าบึ้งเปล่า คนที่ตัวน้อยๆที่สุดเลยเหรอ
นั่นน่ะสองคนนั่นแหละ
อ๋อคนที่คุณแม่อุ้มอยู่
อุ้มอยู่นั่นแหละสองคน
แล้วก็ตัวคนเล็กที่สุดเลยแล้วผ่านแล้วผ่านมาปัจจุบันเป็นคนหน้าตาแบบนี้ โอ
แล้วยังมีน้องอีกสอ้งคนไง
โอ้
<laughs> อันนี้เป็นรอง
นี่เลยค่ะปัจจุบันทุกท่าน นี้ก็อยู่ในประเทศไทยหมดเลยใช่ไหมคะอาม่า
เขา
ที่ตัวเล็กๆอะค่ะที่นั่งอยู่เป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
ตัวเล็กๆอ่าใช่ใช่
อ๋อ
เขาตายไปแล้วด้วย
อุ้ยภาพ อ๋อเสียชีวิตไปแล้วพวกอาม่าตั้งแปดเจ็ดอู้มีตำนานด้วยนะคะ โอเค อ่าอันนี้ของแพทนะคะ ก็นี่แหละค่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะนี่ค่ะ น่ากินนะคะอู้ควันเลยร้อนๆนะคะเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเกาเหลาลูกรอกนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะ คุณแม่เพิ่งคลอดน้องสามวันเอง ทำไมวันนี้เข้าเมืองล่ะคะ มาธุระอ๋อมารับใบเกิดอู้เขาถามแล้วนี่ค่ะมากินกันได้แล้วก็มีข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ ก็ทั้งหมดนี้นะคะอันนี้น่าจะ อันนี้สิบบาทถ้าธรรมดาสี่สิบห้าสิบหกสิบ นะคะนี่ค่ะสถานีรถไฟอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวแพทพาชมสถานีรถไฟว่าอยู่ข้างหลังจริงหรือเปล่า นี่เลยค่ะ นี่ สถานีรถไฟสุรินทร์ค่ะ นี่เลยนะคะ ขับรถเราเดินเข้ามาที่ร้านได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามช่องถ้าเกิดว่าสะดวกก็มาช้อปปิ้งที่สุรินทร์ได้เลยค่ะโทรหาไกด์แพทได้เลยค่ะ